หมาหมู่จึงอยู่รอด
ไปฟังกติกากัน
เกมหมาหมู่จึงอยู่รอดคือเกมที่ทุกคนต้องเขียนคำตอบจากคำถามที่ถามขึ้น ทุกคนจะต้องตอบคำตอบให้เหมือนกับคนส่วนใหญ่เท่านั้นถึงจะได้หนึ่งแต้ม ถ้าตอบเหมือนกันแต่น้อยกว่าหรือไม่เหมือนกันเลยจะไม่ได้คะแนน แต่คนที่มีความคิดแหวกตอบไม่เหมือนอยู่คนเดียวก็ลบสองคะแนนไปเลย
ขอชื่อสัตว์ครับที่น่ากลัวที่สุดครับ
เมื่อกี้นึกว่าด่า
อืม
โอ้โห
น่ากลัวที่สุด
โอ้น่ากลัวด้วย
เออ
จะเป็นแบบแฟนตาซีก็ได้จะเป็นแบบว่าสัตว์อะไรก็ได้
ในกรงในตัวใหญ่ๆอะ
เออ
ในกรงตัวใหญ่
ในกรงตัวใหญ่อะมี
แมว
ขนยาวๆอะเฮ้ยเราก็รู้กันอยู่
โยเยะโยเยะโยเยะ
เออ
อืมสงสัยจะไม่มีใครได้คะแนน มันสองต่างคนต่างมีไอ้ของตัวเอง
มาอ่ะมาทุกคนพร้อมแล้วก็สามสองหนึ่งและเปิดครับ
ไปโอ้ย
หมาป่า
โอ้โห
โอ้โหไม่ใกล้
ไม่ได้ไกลเลย
ทำไมมันดูไกลกันจังวะ
เรามีหมาป่า
ไม่น่ากลัว
แมงสาบสิงโต
งูงูงูเนี่ยมาจากไหนก่อน
เอ้าน่ากลัวไงน่ากลัวก็ต้องงูไง
งูน่ารัก
เอาทุกขนาด
งูน่ารัก
อะไรขึ้นอยู่ขนาดเออโอเค
เออ
แมงสาบน่ากลัว
แล้วข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนน
อ่ะอย่างเราเท่าเทียมเราเท่าเทียม
ข้อที่สองครับ ขอชื่อเมนูในคาเฟ่ครับ
โอ้โห ชัด
ง่าย
เออ
ไม่หนูก็ไม่อยาก
ไม่ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ไม่รู้ว่าจริ
มันต้องกินทุกวันมันต้องกินทุกวัน
เอาของเหลวของแข็งก่อน เอาเหลวก่อนเหลวเหลวเหลว
มันเป็นเครื่องดื่มที่ต้องกินทุกวันมันง่วงไม่ได้เลย
สามสองหนึ่งและเปิดครับ
เฮ้ย
กาแฟ
เฮ้ยดูว่าตอนแรกตอนแรกเหมือนเขียนโกโก้
แล้วมันมี
คนโดนลบ
คุณทิ้งผมเหรอ
ตอนแรกผมเขียนโกโก้
มีคนโดน
กินทุกวันไปคาเฟ่คาเฟ่มันต้องกินโกโก้ดิวะ
จากโกโก้ไม่ตื่น
จริง
ต้องกาแฟ
มันกลายเป็นว่ามีคนเดียวที่ไม่เหมือนคนอื่นนะและตอนนี้ครับคุณอาร์ตคุณไหมแล้วก็คุณต้นครับได้ไปคนละหนึ่งคะแนนแต่คุณวีลบสองครับ
มันติดลบได้ไหมเนี่ย
ติดลบได้
โอ้ติดลบได้
ผมว่าจบลบสิบ
โอ้โห
ตามขึ้นทันไหมไม่รู้ข้อต่อไปครับ พูดถึงคนที่อยู่ใน Ultimate โฟร์ เนี่ยนึกถึงใครครับ
โอ้โห
โอ้โห
พี่กามโตไงพี่กามโต
เออพี่โตอ่ะ
ต้นไงต้นครับ
คนทำเสื้อคนทำเสื้อ
เออคนทำเสื้อว่าเอออ่ะหลังเรียนเลยเขานี่
มันมีอยู่ไม่กี่คนมีอยู่ไม่กี่คน
เอา
กี่คน
เอาเอาคนกามโตใส่แว่นไง
เออ
คนที่ใส่แว่นอยู่แล้ว
ชี้นำไหมชี้นำไหม
พี่อาร์ตเหรอ
กามโต
กามโตใส่แว่น
มีกล้ามได้ไหม
เออ
กล้ามได้ไหม
มาครับพร้อมแล้วนะห้าสี่สามสองและเปิดครับ
เฮ้ยโชค
เอาเถอะ
ไอ้ออฟ
อ่าเอ็นออฟเว้ย
เอ้ยเราหมดแล้ว
เฮ้ยเขียนออฟเฉยๆไม่ได้ได้ปะ
ได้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 เหมือนกันเหมือนกันรู้รู้กันอยู่รู้กันอ่าโอเคครับทุกคนได้คะแนนไปคนละหนึ่งคะแนนครับ
เย้เอออันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ยังลบหนึ่งอยู่เลยเนี่ย
ข้อต่อไปครับ ขอชื่อของตำแหน่งหรือชื่อคนครับที่คิดว่าจะอยู่ในปราสาทครับแหวงเลยทีนี้
เสียเลย โอ้ย
คนที่นอนบนเตียงอ่ะคนที่นอนบนเตียงอ่ะเอ้ย
ที่ใส่มงกุฎอ่ะ
โอ้โหใส่หมวก
เออ
อยู่ในปราสาทด้วยเหรอ
เออ
อยู่ใน
ใช่
ใช่ใช่
ปราสาทครับ
ใช่อยู่ในปราสาท
ใช่
หรือคิดว่าเป็นปราสาทก็ได้
รอคนมารับอ่ะ
เออใช่ใช่
เออ
รอคนมารับด้วย
เออรอคนมารับ
ใช่ใช่สู้เก่งด้วย
รอแก๊ป
ฮะเออสู้ด้วย
สู้เก่งด้วยอืม
โอ้โหคิดไม่ออกเลยดิ
เอ้ย
แล้วเราไม่รู้ถ้าไม่เขียนนี่โดนหักวะเนี่ย
คิดยากอันนี้ยาก
ที่มันเอาเอาเอาขนเอาขนรักแร้หย่อนลงไปให้คนดึงขึ้นมา
อะไรวะน้า
สามสองหนึ่งและเปิดครับ
พระราชา
เอาแล้วมีเจ้าหญิงเจ้าหญิง
อ้าว
อ้าว
แฮร์รี่ปะล่ะแฮร์รี่ปะล่ะ
อะไรอะ
ผมว่าของจริง ผมว่าของจริง แล้วประเด็นคือยังรอดเลยนะเพราะว่ามีคนเขียนว่าราชาคนหนึ่ง
เออ
อ่า
ข้อนี้มีคนได้คะแนนนะครับเป็นคุณวีแล้วก็คุณหมายนะครับได้ไปคนละหนึ่งคะแนน
เย
เอ้ย
เอาเว้ย
ยังไม่มีใครเสียยังไม่มีใครเสีย
ศูนย์แล้วศูนย์แล้ว
ข้อต่อไปครับในบรรดาสี่คนนี้ครับที่อยู่ในที่นี้เนี่ยคิดว่าใครฮาสุดครับ
อื
อืมต้องสี่คนด้วย
ม
ยากเลยว่ะ
นะต้องสี่คนนี้ในสี่คนนี้
โอ้
อื
ตอบตัวเองก็ได้นะครับ
ม
ยากเลยผม
อืม
เฮ้ย
ใครหาวะเออ
ผมไม่รู้อ่ะ ผมไม่มีผม
ไม่มีมีคนจริงจังกับชีวิตด้วยดิ
โอ้ผมคลอดออกมาจากท้องแม่เรียกเลย yellow
อืมไม่ไม่ชม
อ้าว ไม่มีใครชมกูต่อเลยวะ
ไม่ชม
ต้องผมมาแล้วสีเหลืองก่อน
เอ
เออพี่พี่เล่น
เออ
อ
ข้ามไงหนูก็เลย
เอาเหรอ
เออ
เลยอ่ะหนูว่ามันไปไง
ปะโท
ได้ได้หากันได้หากัน
เออเอาไปหนึ่งฮา
เอา
เปิดครับ
อ่ะ
เฮ้ย
ผมเอง
เอา
เฮ้ย
โอ้เป็นไป
แล้วเป็นพีอาร์สอง
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
สอง
เก๋าเก๋า
ไม่มีใครได้คะแนน
อะไรวะ
เก๋าอยู่เก๋า
ขอบคุณนะครับ
เอ้ยโถ่เอ
อยู่
โอ้อุต้ส่าห์ปู
ย
yellow แล้วเนี่ย
โอ้ ผมอุตส่าห์ไม่ตอบว่าอีโต้นะเนี่ย
อ้าวไม่มีใครได้คะแนนในข้อนี้ไปนะครับ
โอ้มันยากกว่าที่คิดว่ะ
ขอ ของสะสมครับที่ชอบที่สุดครับ
โหแล้วมันจะไปเหมือนกันตรงตรงไหนวะ
คิดให้เหมือนคนอื่น
เฮ้ยได้งั้นง่ายๆเลย
คิดให้เหมือนคนอื่น
ไปเลย
พี่อาร์ตสะสมแฟนคนที่เท่าไหร่แล้วพี่
เอ้ย
สาวน้อยอย่างงี้เหรอ
คนที่ห้าร้อย
เฮ้ย
อ่ะมา
มาครับ และสามสองหนึ่งเปิดครับ
เฮ้ยโอ้ย
เอาไปเลย
กล่องจุ่มดีมู่อ่ะ
เอาเป็น art toy อ่ะ
วิว art toy art
อาร์ทอย
อ่ะโยนโยนกว้าง
toy โมเดลกับ art toy นี่มันเหมือนกันไหมอ่ะ
ไม่มีใครพูดคำเดียวกันเลย
เออ
อ่ะโยนกว้างไงแล้วมันแบบไอ้ fix มันก็เป็นล้านใช่ไหมมันก็ยากเพราะงั้นตีรวมกันครับคนที่ไม่ใช่โดนหักคะแนนครับผม
มันไม่เหมือน
อ่าเพราะงั้น
เออ
ผมบอกแล้วว่าเจ้า
ยังไงรอบนี้มีคนได้คะแนนละสองคนก็คือพี่วีกับพี่ต้น
ฮะ
อ่
นั่นเอง
โอ
าเหมือนกัน
เอาไว้เอาไว้
ภาษาอังกฤษยังพอรับได้ภาษาอังกฤษพอรับได้
โอ
ผมอุต้ส่าห์ระบุเป็นคุณ
ผมอะ
โอ
ไม่รู้จะใช้คำไหนเพราะว่าแบบ
้
มันหลายมันคำมันคือเหมือนกันไง
เออมันเยอะ
อ่า
ว่า ต่อให้ต่อให้ต่อให้เดี๋ยวเราตามอีกทีนึง
ผมก็เลยเอาภาพใหญ่สุดโมเดล
ขอชื่อฮีโร่ในดวงใจครับ
นี่ไง
ใช่ครับ
ง่ายมาก
มีมีมีผ้าคลุมไง
กางเกงในแดงไหม
บอกพ่อตัวเอง
เออ
ง่ายมาก
ได้ได้ได้เกงแดงไป
ก็ได้ครับ
อืม
กางเกงในแดงปะ
ง่ายมาก
ได้
เฟสเฟสเต็ดวอยนี่น่าเป็นฮีโร่ป่ะ
ง่ายมาก เฮ้ยนับนับนับ
เออ
มาครับสามสองหนึ่งและเปิดครับ
เฮ้ยเจ้า
ซูเปอร์แมน
อ่ะซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน
เฮ้ย
อ้า
เอาไหม
ว
เอาไหม
ทำไมทำไมพวกคุณไม่ทำไมพวกคุณไม่วันฟอร์
วันฟอ
ฉันมาแล้วยังไงล่ะ
พูดว่าฮีโร่นี่แบบว่าฉันมาแล้วเท่หัวเลยนะ
กล้ามฟีบเลยอ่ะ กล้ามฟีบเลยอย่างงี้
เออ นี่นี่ต้องคนนี้คนนี้แล้วดูตั้งแต่เด็ก
กล้ามฟีบแล้วอย่างงี้
ขอ ขอประโยคนึงนี่ขอประโยคนั้นแหละแก
เพราะฉันมาแล้วยังไงล่ะ
มาเลยมาคนเดียวเลย
มาเลยมาคนเดียว
มาเลย
มาเลย
เลย
วันโฟมาล่ะ
วันจริงมีอยู่คนเดียว
เออเขาสละคะแนนให้พวกเราไง
โอ้
สลับครับอ่า ก็เป็นคนเดียวอยู่ครับที่ลบสองครับที่เหลือได้คะแนน
อะไรวะเนี่ย
ข้อต่อไปครับขอเสียงอุทานครับ
โอ้
เสียงอุทานอ่ะ
เสียงพี่หนุ่มไง
อุทาน
อุทาน
เออว่ะ
เสียงพี่หนุ่มมาเสียงพี่หนุ่ม
แบบ
เออ
ใช่ป่ะโอ้เสียงมันหนุ่มเดียว
อืม
อุ้ย
ผมเป็นคนเชื่อชาวบ้านชาวช่องอยู่แล้ว
เสียงพี่หนุ่มมีอยู่เสียงเดียว
เสียงเดียว
สามสองหนึ่งครับเปิดครับ
อุ้ย
ไอพี่หนุ่มมีเสียงเดียวเหรอโทรหารายการได้ปะ
พี่หนุ่มเขามีเสียงเดียว
โอ
มีเสียงเดียวอันนี้มีเสียงเดียว
้
อุ้ย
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 และทุกคนได้คะแนนไปในข้อนี้ครับ
เย้
ขอแอปพลิเคชันครับที่ใช้บ่อยที่สุดครับ
โอ้
ช่วงนี้นะช่วงนี้
ตอนมันก็ต้องใช้อ่ะมันก็ต้องไถเรื่อยๆอ่ะ
เออ
เออที่เอาไปเล่นเกม
เออ
เออเขาจ้างเขาจ้างงานเราอ่ะ
อ่ะ
ที่เอาไว้ซื้อของขายของด้วย
เออ เอออ่ายากเลยคราวนี้
อืมแม่งเอ้ยเอาเป่ามั้ง
เอาเข้าไป เริ่มเริ่มนึกแล้วเริ่มนึกแล้ว
เขียนไม่รู้ไม่รู้เลย
เขียนไม่ถูกแล้ว
โอ้โห
พร้อมแล้วสามสองหนึ่งเปิดครับ
เฮ้ย
เฟซบุ๊ก
อ้า
โอ้โ
โอ้โหแล้วเฟซบุ๊ก
ว
เฟซบุ๊ก
กันหมดเลยอะดิ
ห
มันง่ายเหรอ
เออ play safe ว่ะ play safe
เออ play safe play safe
เฮ้ยเอาว่ะไม่มีใครตอบ TikTok
แล้วก็ทุกคนได้คะแนนไปรอบนี้นะครับ
เพราะว่ามันเป็นรุ่นเราวะมันเลยไม่มีใครตอบ
เออ
TikTok
ใช่ใช่ใช่
ข้อ
เออ
สุดท้ายครับ
เฮ้ยสุดท้ายแล้วเหรอ
ใช่สุดท้ายละถ้าเกิดเป็นผักได้ชนิดหนึ่งอยากเกิดเป็นผักอะไรครับ
เป็นผักได้ชนิดหนึ่ง
อยู่ในดินเป็นผัก
เป็นผักอยู่ในดินด้วย
ใช่อะไรก็ได้ผักผักอ่ะเออที่คิดว่าเป็นผัก
อะไรก็ได้ที่เป็นผัก
ใช่มะเขือเทศนะเป็นผักปะวะ
เตรียมยังไงดีวะเนี่ย
ผักผักอย่างเดียวใช่ไหม
เออกำลังคิดอยู่เลย
มันมันมีผักหนึ่งที่ผมกินได้อ่ะ
มันไม่รู้ไม่รู้
อ่า
อันนี้
นึกถึงผักอะไรที่มันขึ้นมาก็อันนั้นแหละ
ผัก
อันนี้แหละผักนี้แหละ
ผักที่มีไฟแดงอ่ะผักที่มีไฟแดง
อืม
เอออันนี้อันนี้อันนี้แบบ
เออ
ชี้นำมา
เยอะๆเยอะๆอัน
อ่า
เอ
นี้เยอะ
เออ
อ
เออ
ค่อยง่ายหน่อย
เราไม่รู้ว่า
ๆเออหม่าล่าผมก็สั่งประจำเหมือนกัน
พร้อมแล้วสามสองหนึ่งและเปิดครับ
เฮ้ย
เออ
อะไรครับอ้าวแชมป์ล้มแล้ว
อ่า
คนม่วง
แชมป์ล้มครับผม
ทำไมเป็นผักกาดอ่ะ
ประกาศไฟแดงเหรอพี่
กินอยู่อย่างเดียว
อ๋อกินอยู่อย่างเดียวโอเคโอเค
เออกินอยู่อย่างเดียวอ่ะ
แต่กับคุณยายสองคนก็คืออไหมและคุณต้นครับ
เอ้
เก่งเกิน
ใช่และคนแพ้ครับเรามีบทลงโทษให้คือเรามี
อุ้ย
รูปมีมฮะ
ฮะ
ที่เราจะให้คุณถ่ายแบบสดๆร้อนๆเลยสดๆร้อนๆก็คือหาหามีม
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
สดแม้กระทั่งการหา
ใช่สดเกิน